เอาปุ๋ยไปใส่อ้อย เมื่อวานนี้ให้เขาไปตัดอ้อย อ้อยไฟไหม้ อ้อยไฟไหม้2 ไร่ มีคนไปจุดอ้อย อ้อยใหม่ อ้อยน้อยเด้เนี่ย อ้อยเพียงแอวนี่แหละ อันนี้ให้เขาไปตัด เอาเคียงไปตัดตัดตัดแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ เฮ้อทำไมอะลูก อ๋อ โฆษณาค่ะ ยังไง เอาให้โฆษณาหน่อย แกะหน่อย แกะหน่อยจะว่าผู้ใด แกะหน่อย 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 สวัสดีค่ะ สวัสดี ป้าหน่อย วังสามหมอ มาแล้วเด็กๆมาแล้วค่ะพูดน่ะมีขนม มีขนมของฝากเมื่อวานนี้ ขอบคุณหมูหวานนะคะ หมูสิ้นนะคะหนูเอาไปกินขอนแก่นด้วย ขอบคุณนะคะ น้องสวยจังเลยนะคุณเบิ่งทาเบิ่งทานางกิน <laughs> สวยไหมยายทาผิวให้แล้ว ยายลงผิว ตอนเช้ายายก็จะอาบน้ำแล้วก็ลงผิวให้ครีม คนนี้ก็ลงเหมือนกันนู่น <laughs> นี่ใครคะนี่ฮะใคร โอ้ยโอ้ยมือมือโอ้ยโอ้ยมือจ๋าว้ายกัดได้ไงกัดว้ายอย่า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 นะอย่านะบีบจมูกนะบีบจมูกนะ จมูกคนอยู่ไหนนะ จมูกน้อยๆอยู่ไหนนะจมูกน้อยๆอยู่ไหนนะอยู่ไหนจมูกน้อยๆอยู่ไหนว้ายมาแล้วจมูกน้อยๆนะจมูกน้อยๆอยู่ไหนนะจมูกน้อยๆเออตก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 มันที่ตกลูกมันที่ตกตกตกเตียงตกเตียงมันที่ตกเตียงตกเตียงได้อีแม่ขอบคุณค่ะ น้องเพชรตาสีฟ้าดูสวยมาก จุ๊บจุ๊บจุ๊บตาเขาสีฟ้าทั้งคู่เลยนะคะตาเขาดูดีๆนะคะ ตา เออโดโนอ้าโนโนโนว้าวเก่งน่ะเด้พี่น้องมีเหรอคุณเดวายเขาสวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน หัวเราะ หลายโดนอยู่ ให้ว่าใหม่ใหม่หมดเลยบัดนี้อ้อย เลยให้เขาไปตัดตัดตัดจักว่าสิได้ซ้ำใดก็เอา แต่ว่าไปใส่ปุ๋ยไว้ ใส่ปุ๋ยเราให้เขาไปเอารถไถไปไถกบเลย เพราะอันอยู่ไฮ่นา มันน่าจะขึ้นอยู่ <laughs> อ๋อ คนนี้ทำแล้วค่ะ แต่ว่าลงเห็นไหมนี่ ทำแล้วนี่ทำเหมือนกัน เมื่อเช้านี่ชี้อยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าคนนี้เขาเป็น เขาแบบเป็น มุเจ้าคิดเบิ่งอารมณ์ เขาไปแบบผู้ชายอ่ะ เขาไปแบบผู้ชาย เขาจะเล่นแบบเล่นแรงนี่ เจ้าเบิ้ง ล่าสุด อันนั้นข่อยเพชรกัดออกหมดเลยนะ นั่น อันที่เป็นยาง ที่เป็นยาง เมื่อคืนนี่กัดอันเดียว ตื่นมื้อเช้ามาไปเอามากัดออกหมดสี่ขาเลย นั่น มันมีแนวห่อไว้อยู่นั่น อันดำๆ นี่ละ ผู้เดียวนี่ เนี่ย ผู้เดียวนี่ เว้ายากๆ นี่ ถ้าเล่นแก่นๆ นี่มันผู้เดียวนะ สบายดีค่ะยาย
เอาไหม
เอาไหม เอาไหมอะไรอะลูก
นี่จะไหม
เมื่อเช้านี้ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนี่
นี่อยากไหม
เว้นแต่จะมัดใหม่นะคะ สวัสดีคุณนายนา
อยากไหม
จ๊ะ
อยากไหม
อ๋อ อย่างนี้เหรอ หมายอย่างนี้เหรอคะ เออ เออ ทำดูสิ กำลังเรียนรู้ กำลังเรียนแบบตอนนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เขากำลังเรียนแบบ เรียนรู้ทุกอย่างเลย โอ๊ย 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 ตก โอ๊ย ตกแล้ว ตกแล้ว พุงน้อยๆ สวัสดีค่ะคุณยาย FC ประเทศลาว สวัสดีจ้า คุณไหมใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ ชุดสวยไปขอนแก่นไปหาพ่อค่ะ พ่อมาถึงแล้ว ลุงวิทย์โทรมา อยู่ไหน อยู่บ้าน อยู่อาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่
<laughs> อาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่จ้า
อาบน้ำอยู่จ้า อาบน้ำอยู่จ้า โอ้ย หอมหมู่เจ้าเด้นั่น อาบน้ำอยู่จ้า โอ้ย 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 หอมหมู่เจ้า โอ้ย กล้องข่อยไปใช้แล้วบัดนี้ เอ้า ยังไม่ได้ดาวเลย ขอดาวหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว ดาวเราไปไหนหมด หึ ดาวเราไปไหน
อยู่มาแล้ว
ไหน หัวใจเท่านั้น หัวใจไหน ไหน หัวใจทำสิ ทำหัวใจ ทำยังไง หัวใจใส่หัวนี่ หัวใจ หัวใจ ขอดาวหน่อยค่ะ ดาวคุณยายยังไม่ได้สักดวงเลย ขอกำลังใจให้คุณยายหน่อย โอ้ ขอโทษ เอามิโซะมาแล้ว ได้เท่าไหร่ลูก โอเค ได้แค่นั้น มาหาน้องก่อนมา มาเล่นกับน้องก่อน ปิดประตูด้วย มิโซะ มิโซะมาแล้ว โอ้ ผักขาไปแกงใส่หน่อไม้พุ่นนะ ขอบคุณค่ะ เอาใครมาด้วยล่ะลูก เอาออกไปวางไว้ข้างนอกให้ยายหน่อย เอาให้ยายบีก็ได้ลูก ให้ยายบีมัดแน่นๆนะ อย่าให้มีกลิ่นเข้ารถนะ เออ ให้ยายบีมัดแน่นๆนะ มัด